ไอ้ไม่สะใจใส่พริกสดไปอีก พริกแพงใครบอกว่าพริกแพงนี่ดูร้านป๋านี่ดูร้านคุณพ่อนี่ไม่กลัวพริกแพงก็ไม่กลัว
มันผ่านกูเครียดอ่ะ
<laughs> เครียดจนกินเหล้า <laughs> เครียดจนกินเหล้า
ตรงรถ
ตัวนอนตัวใหญ่นอน
ฟังแม่นะ มี ตำกุ้งไหลบัวกุ้งสดยำหอยแครง ยำหมูยอไข่ เอาเป็นว่าอันนี้เขาเพิ่มมานะ เป็น
เอาแม่ไหลบัวกุ้งสด
ไหลบัวกุ้งสดอีกหนึ่งจาน
ยำหอยแครงใช่ไหม
แล้วก็ไหลบัวอีกจานนึงนะ ไหลบัวกุ้งสด
ไก่สองไหลบัวกุ้งสุก ของใคร อันอู้เยอะจังที่รัก วันไม่ว่าเห็นไหมลูก เอาแม่ไหลบัว
จ้า
ยำหอยแครงล่ะไหลบัวกุ้งสุกตำซั่วโคกยาวยำหอยแครงไหลบัวกุ้งสุก
ไม่หวั่นแม้วันราคาพริกแพงนะครับสำหรับร้าน โจ๊ะโจ๊ะส้มตำน้องรีจอยนะครับอยู่ที่ รัชโยธิน 71/1 นะครับกรุงเทพนะครับใครที่ยังไม่เคยมาชิมนะฮะ มาเลยนะครับที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเรื่องความเผ็ดความโจ๊ะของส้มตำชนิดต่างๆนะครับแล้วก็มียำนะฮะ ไม่ใช่ส้มตำพริกนะฮะดูครับ <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกอะไรนะฮะ งงเหมือนกันนะฮะเพิ่งเจอครั้งแรกนะครับในวงการการทำ สายอาหารสายยำมานะฮะก็เจอแบบพริกเยอะขนาดนี้นะฮะโอ้โหเห็นแล้วแบบแสบซวงนะฮะ นี่ครับพริกเม็ดละบาทก็ไม่สนนะครับป๋าบอกนะ
พี่เพ
นี่ครับลุงประยูนบอกว่าไม่หวั่นแม้วันพริกแพงนะฮะลุงประยูนบอกนะลุงโจ๊ะโจ๊ะนะฮะอ่ะเอาเลยครับนี่ ช่วยก็ถือหน่อยพอดี <laughs> มันไม่ทันนะคน เยอะมากนะครับ ดูดิ
เลเวลแรไปก่อนก็ได้
นี่นี่นี่น้องรีจอย
เบอร์ 3 เราหอยนางรมเราเลใส่ซ้ำ
น้องรีจอยคือคนนี้นะ น้องรีจอยนะ
รีจอยเจ๊แจ๊ค่ะ
รีจอยแจ๊ะแจ๊ะ
รีจอยเจ๊แจ๊คุณพ่อโจโจ
อ๋อพ่อโจโจรีจอยแจ๊ะแจ๊ะนะฮะ มาเชิญรับประทานได้เลยนะครับแซ่บๆนะฮะที่นี่นะฮะ โอ้โห อันนี้จานเท่าไหร่ครับ
ยำหอยนางรมค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ100 100 บาทนะครับ
เอาเราทะเลค่ะ
โอ้โห
ปลาดุกย่าง
แล้วก็จะมียำทะเลนะฮะยำทะเลนะครับ นี่ครับยำทะเลนะฮะ
เพิ่ม
ยำทะเลก็100ใช่ไหม
100หมดเลย
100หมดเลยเออ100หมดเลย
ไก่ไม้ละ6
ไก่ไม้ละ60 บาทโน่น1 2 3 4นะครับ ไม้ละ60 บาทนะครับ ไก่นะครับ ไก่นี่ไม้ละ60 บาทนะครับ นี่60 บาทเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นหมู คอหมูย่างนะเขาเรียกคอหมูย่างเท่าไหร่ คอหมูย่าง60 บาทนะครับ
จานสีชมพู
ต้นไหนเนี่ย
จานเรียน100ค่ะ
อ๋อถ้าจานสีชมพูนี่60 บาท
ถ้าจานเรียนยาวๆ100
ถ้าจานแบบนี้100อ๋อถ้าจานเรียวยาวๆสีขาวนี่100
จานนึงเนาะ
แซ่บๆนะลูกค้าเพียบนะฮะ
อันนี้
นี่ขนาดช่วงโควิดนะฮะ
ต่อมาเบอร์4พี่ยาวเอาไปช่วยป้านเลย
ปลาดุกได้ยัง
<laughs> รีจอยแจ๊ะแจ๊ะพ่อโจ๊ะโจ๊ะ <laughs> นี่ครับดูแต่ละโต๊ะสั่งนะ โอ้โห
ลาบหมู เนื้อสามชิ้นสาม
ตับหวาน นี่ตับหวาน ตับหวานนะฮะ
อ่ะโอเคเสร็จแล้ว
เสิร์ฟทีเดียวเลยนะ เสิร์ฟทีเดียวเลยนะ
อย่าลงน้ำจิ้มนะ
นี่
ตับหวานลาบหมูตับหวานได้แล้วเหลือลาบหมูจานนึง ลาบหมู
ที่เบอร์อะไรคะ
ลาบหมูยังไม่มีใช่ไหม
ที่ตอนนี้อ่ะ
ยำหอยนางรม60 บาท เฮ้ย100 100ลืมไปครับอันนี้มันแพงหน่อยนึง100นะฮะ
ไม่ได้ฟังนะ
จานสี่เหลี่ยม100 บาทนะครับ จานสีชมพู60 บาทนะครับ
อันนี้จะเป็น
โอ้โห แม่เจ้าโอ้โห ตาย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  สุดยอด สุดยอดเลยร้านนี้
เราหอยนางรมใส่จานนี้
ไม่กลัวแม้กระทั่งวันที่พริกแพงนะครับ พริกราคาแพง ป๋าก็ไม่หวั่นนะฮะโอ้โหคุณพ่อนี่สุดยอดเลย ใจถึงพึ่งได้นะครับนี่
เราหอยนางรม
โอ้ หอยนางรมนะฮะ เขาเรียกส้มตำหอยนางรมเหรอ
เราหอยนางรมจะเป็นน้ำนี่เป็นเราอันนู้นก็เป็นยำ
อ๋อถ้าลาวหอยนางรมคือตำอันนี้
น้ำปลาร้าค่ะ
น้ำปลาร้าลาวนะลาวหอยนางรม
เราก็น้ำยำเหมือนกันยำเป็นปลาร้า
อันนี้ก็แต่อันนี้เป็นยำน้ำยำหอยนางรมแต่นี่ลาวหอยนางรมนะ
ตำปูปลาร้าหนึ่งตำกุ้งสดหนึ่ง
เรากุ้งสดหนึ่ง ยำหอยแครงยำหอยนางรมเนื้อสอง ข้าวเหนียวสักสอง
ตำปูปลาร้าเรากุ้งสดหนึ่งตำกุ้งสดสอง
ตำรวมตำเฉลิมศรี
ตำเฉลิมศรี
นี่ยังไง เอาไปอันนี้ก็ได้พี่เค
ของพี่จอย มาหาพี่ยาวดิมาหาพี่ยาวดิ
ตาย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  อร่อยทางปากลำบากทางไหนเอ่ยให้ทายครับคุณผู้ชมครับ อร่อยทางปากลำบากทางไหนเอ่ย <laughs> นะครับรับหน่อยจ้านะครับ นี่ครับสุดยอด โอ้โหนี่ โจ๊ะโจ๊ะ
เจอ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอ่ะจับไปนะครับ
ของใครเนี่ย
โจ๊ะโจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ของเธอเหรอ
โจ๊ะโจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะอ้าวโหสุดยอดเลยครับ
หมูย่างสอง จ้าเราหอยนางรมหนึ่ง เหนียวสองสวยหนึ่งจีน
เอาแม่
รับด้วยจ้ารับด้วยเร็ว
หนึ่ง อันนี้ตำรวมของใคร
ตำกุ้งสดสองของพี่จอยของแม่ตำรวมเหรอ
อ่า
ตำรวมใช่ไหม
ไม่ตำรวม
แม่ตำรวมพ่อตำไทย
<laughs> ตำกุ้งตำไหลบัวกุ้งสด
ไหลบัวกุ้งสดจัดไป โจ๊ะโจ๊ะไหนพูดดิ
โจ๊ะโจ๊ะ
เออต้องอย่างนี้ดิแต่เบาไปหน่อย
ตำหอยนางรม ตำปูปลาร้า จำไม่ได้ถามอีก
พวกนี้โจ๊ะไหม
โจ๊ะ
โจ๊ะ
ตำรวม
โจ๊ะ
เหนียวสองสวยหนึ่งจีน
ไหลบัวกุ้งสดใช่ไหม
อันนี้ก็โจ๊ะเอาไปโจ๊ะ
หนึ่ง
แม่แล้วกุ้งสดใช่ไหม
ไหลบัวกุ้งสด ตำหอยนางรม
โจ๊ะโจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ อ๋อจัดไป
เหนียวสองข้าวสวยหนึ่งจาน น้ำจิ้มหนึ่งอัน
นี่เมนูไหลบัว เมนูไหลบัวนะครับนี่เท่าไหร่เอ่ยราคาแจ้งราคาหน่อย
แต่ถ้าเป็นจานแบบนี้100
100 บาทโอ้100 บาทน่ากินอ่ะ100 บาท
เก่งจังเลย ตำหอยนางรม
<laughs> ไม่เดี๋ยวค่อยไปล้างมือแสบ
ตำหอยนางรมเอาหอยนางรมมาค่ะ
เอาไปหอยนางรม
มีถุงมือขาวไหมอ่ะถุงมือขาวมาเนี่ย มีถุงมือ
ร้อนอ่ะ
อ๋อกัน
อ่ะโต๊ะหกจ้า
โจ๊ะโจ๊ะอันนี้ตำลาว
ไม่ใช่ตำเรานี่เราตำ
ลาวตำ ไม่ใช่ตำลาวนี่ลาวตำ
เราเป็นคนตำก็เลย
อ๋อลาวเป็นคนตำ ลาวจังหวัดไหนไม่รู้พูดภาษาเนี่ย หนองคายเหรอ
แม่ตำปูปลาร้าของแม่
โจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะเอาไปเลยโจ๊ะโจ๊ะ
ไม่เขียนบอกเลย เขามาบอกหนูแล้ว แต่หนูก็ลืม ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอาโต๊ะอื่นก็ได้
โจ๊ะโจ๊ะ
ไม่ยังไม่เสิร์ฟ
เอาไว้แค่ตำปลาร้าเอามาใส่ถุงก่อนไหมนะ
ใส่ถุงเหรอ
นะ
LINE MAN LINE MAN ใส่ หอยแครงปูปลาร้า LINE MAN จัดไปจุจุ เออ เราหอยแครง จุจุ
ไม่
จุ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 
โต๊ะเจ็ด ตำกุ้งสด
ของใครเนี่ยของพี่ถ้อยอะไรแมน
LINE MAN LINE MAN โอ้โห นี่เป็นไง คนเพียบ
ยังไม่มีนะ ยำหมูยอไข่แดงข้าวเหนียวหกกินสาม
ตัวไหนตัวไหน
ตำหอยแครง อันนี้โต๊ะเจ็ดค่ะจัดใหม่ อันนี้โต๊ะหกแต่เขายังไม่มา
อ่ะเราขายก่อนก็ได้ยายเอาทีละขายเอาไปขายก่อนก็ได้
ฮะ จ้า ไม่มี บัสบายายหมูสอง หมูย่างหนึ่งไก่ย่างห้า
จุจุอันนี้โอ้โห
ใส่ถุงใส่จาน
อันนี้ยำพริกจุจุ ยำหอยแครงจุจุ
พี่เค อ่ะมากันเอาไก่เพิ่มอีกสอง มันไม่มีที่วางอยู่นี่เลย เพิ่มจัดก่อนเอาอันนี้เพิ่มอีกสองจาน ไก่จานสองใบไก่สองไม้ มี
จุ จุจุอีกแล้วนะครับ
ลาบเป็ดหนึ่ง
ไม่พอต้องซ้ำอีกโอ้ยตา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 ย
กุ้งสด
อะไรจะโจ๊กขนาดนั้นแม่เจ้าพริก
ย่างห้า
จุ
ต้มแซ่บตำปูปลาร้าได้แล้ว
จุ
ตำไข่เค็ม
ตำไข่เค็มแป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่แต่ปูปลาร้านะแม่
ฮะ
ไม่แต่น้ำปูปลาร้านะ
รอเดี๋ยว ไปถามเขาก่อน ผัดหมี่ไม่มี
แม่เอาไปแม่ของใครนี่แม่
จ้าข้าวเหนียวหก กินสาม
เช็คก่อนเช็คก่อน
ข้าวเหนียวหก
ข้าวเหนียว6ขนมจีน3
จ้า
หน่อไม้กุ้งสดใช่ไหมพี่ชอย
อันนี้ลาบเป็ดได้แล้ว ตำกุ้งสด
อันนี้เปล่าอันนี้หอยแครง
นี่ไปถามเขาก่อนว่าเขาจะเอาตำไหลบัวหรือเปล่า ไหลบัวก็ได้ ของเขาตำกุ้งสดนะหนู
อันนี้หอยแครง
ไม่ใช่เลยกุ้งสดเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้หน่อไม้กุ้งสด
อันนี้ตำสาม
แม่ตำกุ้งสดแล้วก็อะไร
แม่เจ้า
อ่า
โอ้โห
เดี๋ยวไปถามเขาก่อนตำไข่เค็มมีแต่น้ำนี่เหรอ
ปลาร้าหนึ่งมีปูปลาร้าไม่อยู่นี่
ตำหอยแครงได้แล้ว
ปูปลาร้าใส่ถุงบอ
ยายนี่จะทำนี่เหรอ ตำหอยแครงด้วย ตำหอยแครงไปไหนเมื่อกี้นี่
แม่ตำกุ้งสดแม่รับไง
อ้าวพี่เขาถ่ายอยู่
เลยครับไม่ได้เลยเพราะผมถือรอ
เอาค่ะตำปูปลาร้า
ปูปลาร้าปูปลาร้า ไลน์แมนปูปลาร้า ไลน์แมนมารอเพียบเลยนะฮะ
เรากุ้งสดด้วยเรากุ้งลวกด้วย ใกล้แล้วจ้า จ้าจ้าเราเคยแพ้ไหมใช่ไหม
เนื้อแดดอันนี้ไม่ใช่อันนี้เขายังไม่ เขามาแต่เขายังไม่ได้สั่งแม่ก็เลยสั่งสลับไหนเอาไหนไม่เอา ค่ะ ปลาร้า เนื้อย่างไปแล้ว เนื้อแดดเดียวเนื้อแดด หนึ่งจาน ยำหมูยอไข่แดง มีสลานี่
ไข่เล็กไข่ทองไม่เห็นใช่ไหม เอาตังอะไรไหมแม่
ไม่มีแล้ว โต๊ะเจ็ด ได้ยังหมูแดด
ได้ใส่มันเนื้อแดงแค่นั้นเราบอกเลย
ก็หมูแดดเอ้ยหมูเอ้ยเนื้อแดดมา แม่ผิดเอง
แม่อย่าให้ดาวโมโหนะเรากุ้งสดหนึ่งที่รัก
ไปไหนไหนตัวเจ็ดตัวเจ็ดอยู่น้องไหน
โจ
ดาวป้าจะกันที่แข้งมาเช้า
โจโจ
เยอะพี่แห่ พ่อ พ่อไงพ่อพ่ออีระวังนี่เยอะ พ่อพ่อพ่อใต้โต๊ะนู่นของ ของพี่จอยแล้วก็สด
โจโจ2 เม็ดขายไหมครับ
ไม่ขายครับ
3 เม็ดขายไหม
ไม่ขายสั่งให้ได้เก่า2 เม็ดก็ได้เก่า3 เม็ดก็ได้เก่า4 เม็ดก็ได้เก่าเจอเจอครับ
<laughs> เริ่มจะอ่อนแรง
อ่อนแล้วครับ
เริ่มจะอ่อนแรงแล้วครับวันนี้เครียดนะฮะ
เครียดมาก
ใครมาใครมาวันนี้
มาครับใครมา
โอ้ใครมาเพียบเลยนะ โอ้ยอ่อนแรงแล้วป๋าบอกอ่อนแรงแล้ว โจ้โจ้ทุกวันเลยฮะ สาธารณสุขก็มาเยี่ยมวันนี้นะฮะ
ทุกอย่างนะครับเข้ามา
พริกแพงแกก็ไม่หวั่นนะแกไม่กลัวหรอกเรื่องพริกแพงนะให้ขายได้อย่างเดียวนะดูดิ โอ้โหดูพริกซะก่อน
ไม่หวั่นหรอกลูกค้ากินยังไงตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้า
ไม่เผ็ดเขาไม่ขายอย่างเดียว
ไม่เผ็ดไม่ขาย
อย่างเดียว
อย่างเดียว
ตามใจลูกค้าทุกอย่าง
ตามใจทุกอย่าง ดูซะก่อนนี่ โอ้ โจ๊ะโจ๊ะ ลูกแจ๊ะแจ๊ะพ่อโจ๊ะโจ๊ะ
ใช่
เบอร์ 8 มันเป็นแค่ภาพลวงตานะฮะ โจ๊ะโจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะดูเนี่ย น้ำปลาร้าประเทศลาว สปป.ลาวนะ โอ้ย แม่เจ้า นี่จะบอกนะว่าตำครกเดียว ดู ดูคุณผู้ชมดู โอ้โห